มาดูรถสวยๆ รถ มีทะเบียนทุกคัน คันไหนสวยโชกุนอันนี้อันนี้รุ่นอะไร ฟอร์ดนี่
ไม่ใช่นะสู้อะไรสู้อะไร
ฮะ
เฮ้ยยา
รุ่นอะไรนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
มันมันเรียกไม่ถูกอ่ะอะไรสู้ๆนะ
อันนี้สีสติ๊กเกอร์โชกุน
ซูบารุ ซูบารุอืมอุ้ย อันเนี้ยยังขับได้อยู่เลย
รถมา ขับได้ทุกคัน
เนี่ยอยู่
โฟอะไรฟอร์รี่นี่
อันไหน
อันนี้อะไร
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีนะ คือ
ขับได้ทุกคันเลยแล้วเขามาจอดไว้ทำไม
พอเช่
ฮะ
ดูดิดูแต่งเขาแต่งใส่นี่มา
เอาใช้ไฟฟ้าด้วยนี่ชาร์จไฟ
ใช่ เขาชาร์จทำไมอ่ะกลัวรถหายอ่ะ
อันนี้เอ้าอันนี้รถใหม่อยู่เลยนี่
รถอันนี้รถยัง
นี่ซีวิกเรียคอร์ด
ไม่กี่ปี มัน
ไม่ใช่รถนอกนี่ รถสปอร์ตรถรถเรคอร์ด นี่ซีวิกซีวิก
ซีวิคมันมันสูงจังตะตูดอะ
เอาทำเลยใช่ไหม
ยกตูดขึ้นนะ
หรือซีวิกหรือรถหรู ฮอนด้ารถหรูหรอ
ดูดิดูเขาแต่งมาดิ
เอ้าแล้วเขา ไม่เขาอยากขับเขาเอาลงไปแบบไหน
นั่นสิ
เขายังขับอยู่ไหมอย่าว่ามาจอด นี่เอาคันนี้ชูเนาะ อันนี้ทำไมไม่ไม่ตองกับเขา
อัลติมอ
ทะเบียน ทะเบียนทำไมไม่ได้กับเขา
เอาแค่รถก็พอละ
มันรถ อู้คันนี้ไหม
เร็วมาก
บึ้ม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 
อันนั้นเหมือนในฟาสอะ
อืมคันนี้ใส่รักสุดว่ะเห็นมาจอดไว้ตรงนี้
อืม
ดูเครื่อง
ดูแค่ป้ายป้ายทะเบียน
คันไหนคุณชอบคันไหน ฮะ
ปอร์เช่
คันไหน อ๋อปอร์เช่คันนู้น
มีคันเดียว
นี่มาดูซีวิกหรืออะไรคันนี้
ซีวิก
ฮะ
ซีวิก
เอาทำไม เฮ้ยชอบว่าซีวิก แปลกเลยขอซีวิกก็พอแล้วชูเนาะ
อืม
สวยว่ะซีวิกตัวนี้ ตูดสั้น
สวยนะ
อืมดูหรูนี่เนาะ
ใช่อืม แล้วรถญี่ปุ่น
ไปไปขับซื้อข้าวนี่นี่ มีกล่อง ยี่ห้ออะไรโชว์
ของอะไรวะ
อิบุตุ
สมาร์ทเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่รถไอ้ไอ้ชาลี
อันนี้เคยเห็นอยู่
รถอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะ
ฮะ ใช่ครับเหรอ
มิสเตอร์บี
เออมิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน
มิสเตอร์บีน
อ๋อมินิมันคอดงคันนี้คันเล็ก ถ้าถ้ามันสี่ห้าแสนได้